สุกคาต้นเลยพี่น้องเอ้ย บักหุ่งสุก ห่อไว้บ่ มันคือยังสุกวะ ป๊าด ได้กินหน่วยสุกแล้ว ป๊าด อยู่กันขึ้น ยังมาลูกหลายแท้น้อบาดนี่ อุ้ย นี่ สุกแล้ว สุกแล้ว อย่างงามเลย สิปิดไปให้ยายลาวกินซะก่อน ได้บักหุ่งสุกแล้วบาดนี้ ป่าอุดมสมบูรณ์ ปลูกแนวหยังมาขึ้น บักพริกตายเบิด กล้วยก็หัก สิหักลงอีกแล้วนี่ เดี๋ยวสิเอาไม้มาค้ำก่อน ย่านมันบ่สุกได้กิน ป๊าด พี่น้องเอ้ย คือมาโพดมาโพแท้ บักหุ่ง ธรรมชาติของวิวน้ำสระเฮา